สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับช่างต๋องบาดาลซิ่งอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้ช่างต๋องบาดาลซิ่งก็มาเจาะน้ำบาดาลอยู่ที่ อำเภอภูพานนะครับผมบ้าน ภูพานนะข้างวัด ข้างโรงพยาบาลพระอาจารย์แบน นะครับผมบ้านภูพาน อยู่ที่อำเภอภูพานของเรานี่เองฮะ ก็มาเจาะน้ำคุณพ่อเนาะบ่อนี้ก็จบงานไปที่หกสิบเมตรเนาะ ปริมาตรน้ำอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า คิว ต่อชั่วโมง ปั๊มนิ้วแรงครึ่งนิ้วครึ่ง ของเรา เนี่ยพ่อคุณพ่อจะใช้ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับในการสูบน้ำ บ่อนี้ก็น้ำดีนะฮะ ก็เจาะเราก็ทำการสำรวจ หาแหล่งน้ำโดยเครื่องสำรวจหาแหล่งน้ำบาดาลเนาะเครื่อง เอ ดี เอ็ม ดี สามร้อย เอส ที่ทันสมัยก่อนทำการเจาะตอนนี้ก็เป็นบ่อหกนิ้วนะครับผม ตอนนี้ ก็เจาะเสร็จแล้วก็ทำการเป่าล้างบ่อ พ่อก็นั่งข้างบนนะ ตอนนี้เราก็รับประกันบ่ออยู่หนึ่งปี นะครับผม เจาะไม่ได้น้ำไม่คิดเงินนะก็อยู่ที่ลูกค้าจะช่วยทางช่างเราเท่าไหร่ ครับเราไม่เรียกร้อง จะมาน้ำที่ได้ก็น้ำไหลนะ บ้านเอ่อบ้านภูพานนะครับตำบลโคภูอำเภอภูพานของเรานี่ก็ช่างก็มาเจาะหลายบ่อเนาะ นะตรงนี้ก็หลัง หลังสถานีตำรวจก็มาเจาะเนาะแล้วก็บ้านหลังสีฟ้านี่ก็มาเจาะบ้านตัวล่างนั้นก็มาเจาะเนาะ ครับก็น้ำก็เท่าๆกันบ่อมีบ่อที่น้ำที่เยอะก็หลังสถานีตำรวจ ลงมา น้ำจะดีเยอะเลยครับใช้ทั้งหมู่บ้านได้หมดเลยบ่อนะ ก็เสร็จแล้ว ลูกค้าไหนสนใจก็สามารถติดต่อหาช่างเนาะจะมีเบอร์โทรอยู่ท้ายคลิปหรืออยู่ใต้คอมเมนต์เนาะจะมีเบอร์โทรช่างของช่างตำราซิ่งทีมงานน้ำใจแยกทางของเรา วันนี้ก็จบงานแล้วก็ขอกราบลาแล้วครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่าจะเจาะกันที่ไหนช่างต๋องก็จะเจาะอยู่ที่ นครพนมสกลนคร อุดรมุกดาหารบึงกาฬนะครับผม นะครับและใกล้เคียงแล้ววันนี้ก็ขอกราบลาครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย